สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตัวนี้เป็นผักที่แนนปลูกลงดินนะคะ เป็นปูเล่โบราณหรือเราเรียกว่าปูเล่ พื้นเมืองนะคะ แนนใช้สูตรดินยังไงนะสำหรับใครที่เห็นสวนของแนนนะคะ แนนจะมีผักที่เป็นกลุ่มของผักเคลแล้วก็ปูเล่นะ เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่เป็นผักปูเล่นะคะ ปูเล่โบราณปลูกลงในตะกร้า แล้วก็ปลูกลงในกระถาง15 นิ้วนะคะ รวมถึงกลุ่มของผักสวนครัวนะคะ แนนใช้ดินสูตรไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ แนนปลูกลงในกระถาง 10 นิ้วนะทุกคนดูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดังนั้นใครที่อยากปลูกผักนะคะ กลุ่มผักสวนครัวแนนปลูกยังไงนะ ผักถึงได้สวยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ดินของเราที่ทำการหมักแล้วทุกคนเห็นไหม ปลูกเสร็จนะคะ บอกเลยว่าดินจะนุ่มนะคะ เอามือจิ้มเลยดินจะนุ่มมากไม่แข็งนะคะ การระบายน้ำดีดังนั้นผักของเราเวลาปลูกผักก็จะต้นโตไวนะคะ แล้วก็ติดดอกออกผลให้กับเราได้ไวมากๆ นี่คือแค่เพิ่งปลูกไปทุกคนสวยขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นมะเขือจานนะคะ ส่วนมุมนี้ทุกคนโอ้โหสวยมาก อันนี้เป็นพริกเหลืองพัทลุงนะคะ ดูนะคะ น้องเริ่มติดดอกออกลูกกันแล้วดกมากๆเลยนะคะ ดูดินที่สวนของเรานุ่มมากนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกผักในกระถางนะคะ สูตรดินแบบไหนที่ปลูกแล้ว ผักของเราโตไวสวยๆแม้กระทั่งในกระถางเล็กๆแบบนี้ พริกของเราก็ยังสวยแล้วก็ติดดอกออกผลได้ดีนะคะ นี่ทุกคนผักสวนครัวชอบนะคะ ผักสลัดก็ปลูกได้นะคะ เห็นไหมคะนี่สวยมากเลย อันนี้เป็นพริกที่อยู่ในกระถางขนาดใหญ่นะคะ นี่ดินของเราสูตรนี้นะคะ ทุกคนใส่แกบดิบ1ส่วนผสมดิน1ส่วนในอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ แล้วก็ผสมด้วย ปุ๋ยคอกนะคะ ส่วนของแนนใช้ปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเราจะเติม มะพร้าวสับเล็กลงไปเพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเราจะไม่ใส่มะพร้าวสับนะคะ เราจะใส่แกลบเยอะมากนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นอุณหภูมิกับช่วงบรรยากาศแบบไหนนะคะ อากาศยังไงนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ทุกคนปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ เดี๋ยวแนนจะจับให้ดูนะ สำหรับตัวนี้เวลาผสมเสร็จแล้วปลูกได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่านไป1สัปดาห์แกลบของเรากะดำเลยค่ะ ทุกคนมันจะแบบว่าเหมือนการหมักเลย มีคนถามแนนว่าเอาแกลบดิบ มาผสมแล้วจะเกิดปัญหากับผักไหมผักจะมีปัญหาไหมแนนทำให้ดูแล้วว่าสวนของแนนไม่ได้ทำการหมักนะคะ เราผสมปรุงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปลูกได้เลยนะทุกคนผักของเราไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผักสวนครัวเห็นไหมคะ ผักสวนครัวหรือว่าผักสวนไหนของเราเขียวทั้งสวนทุกคนสวยมากๆนะคะ รวมถึงกลุ่มของเคลแล้วก็ปูเล่ด้วย อันนี้ให้ป๊าป๊าปรุงดินให้นะคะ ผสมดินเสร็จเนี่ยก็จะมานั่งปลูกตรงนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นมะเขือยาวนะคะ ที่ปลูกลงในตะกร้าเข่งทุกคน <laughs> เห็นไหมคะ ดินของเรานุ่มมากๆนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวที่แบบว่าติดดอกออกลูกแล้วนะคะ รวมถึงกลุ่มของพริกด้วยทุกคนเนี่ยค่ะ ใช้สูตรดินเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการหมักนะคะ ผสมแล้วปลูกได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสวนที่อยู่ในโรงเรือนของเรานะคะ กลุ่มของเคลแนนก็ใช้ดินสูตรเดียวกันทั้งหมดนะคะ นี่คือต้นเคลของเรานะคะ ผักสวนครัวเราก็ใช้สูตรเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ดินอันเดียวกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือปกติแล้วแนนจะปรับปรุงดินของแนนไปให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะ นี่คือสวนผักในโรงเรือนของแนนนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่สวยมากๆเลยทุกคนวู้เห็นไหมคะ ถ้าดินไม่ดีบอกเลยนะว่าระบบการ ระบายน้ำไม่ดีผักของเราจะไม่สวยขนาดนี้ให้ดูกันนะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะเนี่ยค่ะ ฟูบานสวยมาก ต้นไม้จะบอกกับเราเองนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำให้นะคะเขาชอบไม่ชอบนะ กลุ่มของเคลของเรานะคะ เราปลูกต้นเคลรวมถึงปูเล่น้องงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่คือต้นกล้าที่เราเพิ่งปลูกต้นเล็กไปนะสำหรับ ต้นเคลเล็กเราก็ใช้สูตรเดียวกันทั้งสวนเลยนะคะ ใครที่อยากลองปลูกผักเหมือนแนน ลองใช้ดูนะคะ หรือไม่เข้ามาพูดคุยกันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้ค่ะแนนจะเข้ามาตอบให้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ เอาผักสวยๆมาให้ดูกันค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ